สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกัน EP ที่ 102 นะคะ EP 102 แล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ @304bibew แอดไลน์ตามนี้เลยนะคะ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ หรือสายด่วนนะคะ 0834374753 ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน QR Code แคปหน้าจอและสแกนเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จะได้ส่งรูปภาพให้ชมได้นะคะ พี่ๆคะ มาวันนี้ราคาเริ่มต้นที่องค์ละ 300 บาทนะคะ ราคาเริ่มต้นที่องค์ละ 300 บาทนะคะ4องค์ 1,000 นะคะ 4องค์ 1,000 เรามาเริ่มกันเลย รายการแรกนะคะ เริ่มจากรายการแรก เป็นเหรียญ 25 ศตวรรษค่ะ เป็นเลี่ยมแบบนี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้ก็ไปแบบนี้นะคะ นะ นี่เลยนะคะ นี่นะ เลี่ยมกรอบแบบนี้ก็ไปแบบนี้เลยนะคะ 300 บาทค่ะ 300 บาท อันนี้คือราคารวมส่งแล้วนะคะ รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จเลี่ยมกรอบแบบนี้นะคะ ใส่กรอบแบบนี้เลยนะ เก่าๆเลยนะคะ องค์นี้แตกเขาเรียกอะไรอะแตกงา แตกลายงาอะไรสักอย่างนะคะ แบบนี้เลยนะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ พี่ๆค่ะ นี่นะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็น ดอกพิกุลแม่ชีบุญเรือนค่ะ ดอกพิกุลแม่ชีบุญเรือนนะคะ เลี่ยมพลาสติกมาแบบนี้นะคะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ว ข้างในเป็นเนื้อโลหะนะคะ มีน้ำหนักหนักหน่อยนะ แบบนี้เลยนะคะ นี่เลย 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยม เลี่ยมกรอบมาแบบนี้นะคะ เก่าๆเลยนะคะ ตามสภาพเลยนะคะนี่นะ 300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระเนื้อผง เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นเนื้อผงยานะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะ เขาเรียกพระอะไรไม่ทราบนะคะ พี่ๆค่ะ เลี่ยมกรอบมาแบบนี้ นี่นะคะ 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระลีลา นะ เนื้อชินพระลีลาแบบเก่าๆก่อนๆแบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ 300 บาทค่ะ 300 บาทนะ แบบนี้เลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะ องค์ใหญ่นะ องค์จัมโบ้เลยค่ะ แบบนี้นะ มีตะกรุดนะคะ ตะกรุด1ดอกนะคะ อยู่ด้านล่างนะ เลี่ยมมาแบบนี้เลยค่ะ ลงยาแบบนี้เลยนะคะ สีแบบนี้เลยนะ 300 บาทมาพร้อมกรอบก็ไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ พระ อันนี้พระอะไรไม่ทราบนะคะเป็นพระเนื้อผงนะแบบนี้นะเก่าๆมาแบบนี้เลยนะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นเลี่ยมกรอบพลาสติกนะ เป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆเลยนะคะแบบนี้เลยนะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์แน่นอนนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่เลย300 บาทนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นพระ ผงสุพรรณเรียบใส่กรอบนะคะใส่กรอบสีทอง มาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ องค์พระเก่าๆเลยนะคะ นี่นะ300 บาท300 บาทนะคะ รายการต่อไปอันนี้ พระอะไรไม่ทราบนะคะแบบนี้นะ ไม่ทราบเลยนะคะเจ้าของเดิมเขาไม่ได้บอกไว้เป็นพระเนื้อดินแบบนี้เลยนะคะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ นี่นะคะอันนี้เป็นพระเนื้อผงค่ะพระเนื้อผงลงรักปิดทองนะคะเก่าๆเลยนะคะ สวยๆนะ300 บาทค่ะ รายการต่อไปเป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะองค์นี้สภาพแบบว่า สภาพใช้เก่าหน่อยนะคะองค์นี้นะสภาพใช้นะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่นะ เก่าๆเลยนะคะ300 บาทนะคะ300 บาท รายการต่อไปเป็นพระเนื้อดินนะคะนี่ค่ะ เจ้าของเดิมบอกว่าเป็นพระ ของจังหวัดลำพูนแบบนี้นะคะ300 บาทนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์ค่ะพี่ๆค่ะรายการต่อไปนะคะเป็นพระเนื้อดินเหมือนเดิมนะคะ เป็นแบบนี้อันนี้คือเรียกว่าพิมพ์อะไรไม่ทราบนะคะไม่รู้ที่นะแบบนี้เลย นะคะ สวยๆเลยนะคะ300 บาทค่ะ300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นพระสมเด็จค่ะ พระสมเด็จวันนี้ได้มาแค่2 องค์นะคะ พระสมเด็จอันนี้ไม่ได้เลี่ยมนะคะไม่ได้ใส่กรอบ มวลสารสวยดีมากหนึกๆมันๆเลยนะคะองค์นี้นะ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นหมากทุยค่ะ หมากทุยแบบนี้นะคะเก่าๆเลยลงรักนะคะ เก่าๆเลยแบบนี้เลยนะคะ300 บาทเท่านั้นนะคะ300 บาท รายการต่อไปเป็นพระซุ้มกอนะคะพระซุ้มกอ เก่าๆนะคะองค์นี้ นะ สภาพเก่าๆเลยนะคะมันๆเลยนะคะองค์นี้นะ สวยๆเลย300 บาทนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับรายการ300 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นองค์ละ800 บาท ถาดนี้นะคะ องค์ละ800 บาทนะคะ องค์ละ800 บาท มีอีกอันนึงอยู่ในกล่องนะคะ มาพร้อมกล่องแบบนี้ก็ไปพร้อมกล่องเลยนะคะ นี่นะ800 บาทนะคะ องค์ละ800 บาท เริ่มจากนะคะ เริ่มจาก พักกล่องละกันเนาะ นี่นะคะ พักกล่อง เป็นกล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยนะคะ สภาพนะ จะเก่าหน่อยนะคะ พี่ๆขา นี่นะ อันนี้ พระกิ่งหลวงพ่อใสรุ่นแรกนะคะ แบบนี้นะ นี่ค่ะ นี่นะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ ด้านล่างมีตัวหนังสือนะคะ หลวงพ่อใสนะคะ มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง นี่นะคะ ชุดนี้นะ ไปพร้อมกล่องเลยนะคะ800 บาทค่ะ800 บาทรวมส่งแล้วนะคะ องค์นี้นะ มาพร้อมกล่องแบบนี้ก็ไปแบบนี้เลยนะคะ800 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไป อันนี้เขาเรียกว่าพระอะไรไม่ทราบนะคะ พี่ๆ แบบนี้นะ เป็นเนื้อชินเก่าๆเลยนะคะ คาบไข่ขึ้นสวยมากเลยนะคะ ไข่ธรรมชาติเลยแบบนี้นะคะ นี่นะ800 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นตะกรุดใบลานนะคะ ตะกรุดใบลาน มีรอยจานทั่วองค์เลยนะคะ แล้วก็มีการถักเชือกนะคะ แบบนี้นะ เก่าๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ800 บาทนะคะ800 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ ไม่ทราบเนื้ออะไรนะคะ แบบนี้นะ สวยๆเลยนะคะ แปลกตาอยู่นะองค์นี้นะ นี่ค่ะ800 บาทนะคะ800 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญค่ะ อันนั้นเขาบอกว่าเป็นเหรียญพุทธศักราช2460นะคะ เป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ เหรียญ การแสดงนะคะ กสิกรรมนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะคะ800 บาทรวมส่งนะคะ800 บาทรวมส่ง จบแล้วนะคะสำหรับรายการองค์ละ800 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นองค์ละ 1,000 บาทนะคะ องค์ละ 1,000 บาท ราคารวมส่งแล้วนะคะ องค์ละ 1,000 บาท เริ่มจากนะคะ ปลาค่ะ ปลาตะเพียนเป็นเนื้อโลหะนะคะ หนาๆอยู่นะคะนี่นะปลาตะเพียนเป็นเนื้อโลหะแล้วก็รูปนะคะรูปหลวงพ่อจงด้านล่างนะคะ รูปถ่ายหลวงพ่อจงด้านล่างนี่ค่ะแบบนี้นะเลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้เลย3ห่วงนะคะเลี่ยมกรอบมา3ห่วงแบบนี้เลยนะคะ กรอบพลาสติกนะคะแบบนี้นะ 1,000 บาทรวมส่งนะคะ 1,000 บาทรวมส่ง รายการต่อไปนะคะเป็นหลวงพ่อเดิมค่ะ มี สิงห์อยู่ด้านล่างนะคะงาสิงห์นะคะอยู่ด้านล่างนะคะแล้วก็มีตะกรุดอยู่ตรงกลางนะคะเลี่ยมเก่ามาแบบนี้นะคะ นี่นะคะเลี่ยมเก่ามาแบบนี้เลย ห่วงจะเป็นสนิมหน่อยนะคะเก่าๆเลยนะคะนี่นะ นี่เลยได้พระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทรวมส่งค่ะรายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะเก่าๆนะคะคราบราขึ้นตามเหรียญเลยนะคะแบบนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมค่ะสวยๆเลยนะคะ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทรวมส่ง จบแล้วนะคะสำหรับรายการ 1,000 บาทนะคะต่อไปอีกหนึ่งรายการค่ะอีกหนึ่งราคานะคะ อีกหนึ่งราคา เซตนี้นะคะองค์ละ 1,500 นะคะเซตนี้นะองค์ละ 1,500 นะคะเริ่มจากเลี่ยมเงินนะคะอันนี้เป็นเลี่ยมเงินนะคะหลวงพ่อเงินเลี่ยมเงินนะคะ แบบนี้เลยนะคะเลี่ยมเงินแท้นะคะเลี่ยมเงินลงยานะ 1,500 บาทรวมส่งนะคะ 1,500 บาทรวมส่งแบบนี้เลยนะคะ ส่วนอีกอันนึงอีกองค์นึงนะคะ เป็นหนุมานนะคะงาแกะหนุมานนะคะเป็นมีดนะคะไม่ทราบหลวงพ่อเก่าๆเลยนะคะองค์นี้ด้ามฝักเป็นไม้นะคะด้ามฝักเป็นไม้ นี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะสวยๆเก่าๆเลยนะคะ นี่นะ ด้ามฝักเป็นไม้นะคะ เก่าๆนะคะ 1,500 นะคะ 1,500 ราคารวมส่งแล้วนะคะ 1,500 นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ ราคา 1,500 บาทนะคะสุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณนะคะพี่ๆทุกท่านทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่นะคะ ที่อุดหนุนน้องกันเข้ามาทุกวันนะคะขอบคุณมากจริงๆนะคะวันนี้ราคาเริ่มต้นที่องค์ละ300 บาทพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะแอดไลน์นะคะ @304bibew นะคะหรือแคปหน้าจอสแกน QR code ทางไลน์ได้เลยนะคะ สายด่วนนะคะ 0834374753 แอดไลน์มีตัวแอดนำหน้าแบบนี้ด้วยนะคะและพี่ๆจะไม่พลาดของดีของเด็ดนะคะนะสุดท้ายนี้น้องไปละค่ะสวัสดีค่ะ